สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ไก่จะพาเพื่อนๆ และ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มาชมกล้วยไม้ในสกุลวานิลาค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ไอ เอส อี คอสเมติก ดอท คอม นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ วิกิพีเดีย ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ และเว็บไซต์ บล็อกแก๊ง ดอท คอม ค่ะ กล้วยไม้ในสกุลวานิลานะคะ หรือวานิลาเป็นกล้วยไม้สกุลหนึ่งนะคะ ชนิดที่เป็นที่รู้จักก็คือวานิลาพรานิโฟเรียนะคะ ซึ่งเป็นพืชที่ผลิตกลิ่นวานิลาที่ใช้ในการค้าค่ะ เป็นกล้วยไม้เพียงชนิดเดียวที่มีประโยชน์ในทางอุตสาหกรรม อีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ทางการค้าแต่ไม่ได้ใช้ในระดับอุตสาหกรรมก็คือวานิลาปอมโปนาค่ะ ไม้สกุลวานิลานะคะ ก็จะเป็นกล้วยไม้ชนิดเถาค่ะ ชนิดที่รู้จักกันดีนะคะ ก็คือวานิลาพรานิโฟเรียค่ะ ก็เป็นพืชที่ผลิตกลิ่นวานิลาที่ใช้ในทางการค้าค่ะ เป็นกล้วยไม้ชนิดเดียวนะคะที่มีประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมค่ะ ในภาพนะคะก็จะเป็นวานิลาพอมโพนาค่ะ เขามีถิ่นกำเนิดในเม็กซิโกนะคะ แล้วก็ในตอนเหนือของอเมริกาใต้ค่ะ และเป็นหนึ่งในแหล่งที่มาของวานิลาเครื่องปรุง เนื่องจากมีวานิลาสูงค่ะ ในภาพนะคะก็จะเป็นวานิลาอาบิดาบลูมค่ะ ชื่อไทยนะคะ อ้อลบ จากกระบี่ค่ะ กะอ้อล่อน ยะลา งดเขาภาคใต้ค่ะ และยังมีวานิลาชนิดพันธุ์อื่นๆอีกนะคะ ก็ดูได้ตามชื่อในภาพเลยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ